สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกๆคนมาพบกับฟ้าจังอีกแล้วนะคะกับรอยเซรีฟ้าจังกระเทยไทยในญี่ปุ่นค่ะฟ้าจังเดสฉันเป็นตุ๊ดจบป่ะจุบุจุบุยศจ้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาเป็นประเทศที่สะอาดนะคะแล้วก็เป็นระเบียบวินัยนะคะแม้แต่การทิ้งขยะเนี่ยคุณก็จะต้องแยกประเภทของขยะนะคะแล้วนี่ค่ะฟ้าจังมีนี่เลยจ้วมมันคือน้ำมันจากการทอดไก่คาราเกะค่ะเอ๊ะแม้แต่การน้ำมันก็จะต้อง ทิ้งน้ำมันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเอ๊ะมันจะทำยังไงนั่นก็คือเราจะต้องทำน้ำมันให้มันแข็งกันค่ะเอ๊ะทำให้มันน้ำมันมันแข็งเนี่ยก็แค่เอาไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวน้ำมันมันก็แข็งแข็งเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปทิ้งก็ได้นี่ไม่ได้ค่ะถึงแม้ว่าจะเอาแช่ตู้เย็นให้มันแข็งเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นของเหลวเหมือนเดิมก็คือน้ำมันนะคะนี่ค่ะที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีอันนี้เลยตัวที่ทำให้น้ำมันแข็งนะคะแล้วมันก็จะแข็งจริงๆฟ้าจะใช้ครั้งแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะต้องใช้ยังไงนะคะเมื่อเราเทไอสาร ตัวนี้นะคะซึ่งมันปลอดภัยกับมนุษย์และสัตว์แล้วก็พืชนะคะเมื่อเราใส่มันไปแล้วเนี่ยมันก็จะแข็งตัวมันจะกลายเป็นขยะที่เผาไม่ได้แล้วเราถึงจะเอาไปทิ้งในถังขยะนะคะนี่เขาเป็นระเบียบนี้เพราะว่าการทิ้งน้ำมันโดยตรงลงไปในท่อระบายน้ำมันจะทำให้น้ำมันอุดตันค่ะโอเคค่ะขั้นวิธีใช้ก็คือน้ำมันอันนี้มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแล้วมันเย็นแล้ว ไอสารตัวนี้มันจะแข็งตัวก็ต่อเมื่อ น้ำมันมันร้อน 40 องศานะคะมันถึงจะแข็งตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอุ่นก่อนอุ่นน้ำมันให้มันร้อนเดี๋ยวสักครู่เราก็จะมา ใส่ไอสารที่ทำให้น้ำมันแข็งและจากนั้นเราก็จะเอามันไปทิ้งสักครู่นะคะให้น้ำมันร้อนก่อน โอเคน้ำมันร้อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่นี่มันชื่อยี่ห้อ Powerful ยุโกะนะคะ Power ภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่านว่า Powerful เนะ ยุโกะนะคะ ยุโกะอันนี้แปลว่าน้ำมันอันนี้แปลว่าความแข็งทำให้น้ำมันแข็ง powerful powerful ดูก็ powerful นั่นเองโอเคใส่แล้วเด้อนี่มันจะเป็นอย่างนี้มันเหลืออันเดียวนะขายมันมีขายตามร้าน100 เหรียญบริษัทไลออนนะคะไลออนที่ผลิตยาสีฟันกับแฟบเหมือนของประเทศไทยเนาะนี่เป็นอย่างนี้ โอเคใส่ไปแล้วนะคะ เห็นปะ นี่ แต่ว่าตอนข้อควรจำนะคะเน้นไว้เลยนะคะตอนที่ใส่ผง powerful ยุโกะไปเนี่ยต้องปิดไฟนะคะเปิดไฟไม่ได้นะคะเดี๋ยวไหม้ โอเคเปล่า นี่ข้อควรจำเสร็จแล้วก็คนค่ะ อย่าตัดภาพให้ดูค่ะสักครู่ค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้ไอตัว powerful ยุโกะเนี่ยมันแข็งตัวนะคะ มันจะสีคล้ายๆกับนม นี่เห็นไหม เหมือนชานมอะเนาะนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะรอให้มันแข็งก่อน อะไรที่แข็งๆเนี่ยฟ้าชอบ <laughs> ระหว่างรอนะคะ เราจะใช้เวลาในการรอให้มันแข็งตัวเนี่ย1 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ราคาของมันเนี่ยมันก็แล้วแต่นะคะว่ามันจะไปขายในห้างไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในร้าน100 เหรียญนะคะ100เยนเว้ย100 เยนก็ประมาณ27 บาท 30 บาทนั่นเองนะคะ นี่นะคะแล้วก็เขาจะมีวิธีการใช้อย่างนี้อย่างที่ฟ้าจังบอกนะ ต้องให้น้ำมันมันร้อนนะคะ น้ำมันไม่ร้อนมันจะไม่แข็งตัวนะคะ40 องศาขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็พอน้ำมันมาร้อน40 องศาแล้วก็คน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 เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะ1 ชั่วโมงขึ้นไป จากนั้นถ้าพอมันจะแข็งตัวอย่างนี้นะคะ เราก็ไปทิ้ง โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพเลยนะคะว่าพอ1 ชั่วโมงไปแล้วมันจะแข็งตัวอย่างไรแล้วเราจะทิ้งอย่างไรค่ะ ตัดภาพไปเลยค่ะ กับ powerful Yuko โอเคนะคะเพื่อนๆ มันแข็งแล้วนะคะ <laughs> มันแข็งแล้วเราก็จัดการสิ นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือน้ำมันนะคะ ที่เราใส่ไอตัว ยุโกะลงไปนะคะ powerful ยุโกะต่อไปนี่เราจะต้องแกะแล้วแงะมัน นี่เลย ใส่ถุงพลาสติกก่อนดีกว่า อุ้ยแข็งมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เห็นหัวฟ้า นี่ค่ะ มันเป็นแบบนี้ มันแข็งตัวแล้วนะคะ โอ้ยหกกระดกลูก เลือดจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปทิ้ง ในถังขยะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวฟ้าตัดภาพให้ดูดีกว่าสักครู่ค่ะ นี่ค่ะมันก็จะกลายเป็นนี่ค่ะ แข็งตัวแล้วนะคะ นี่อย่างนี้มันแข็งจริงๆนะคะ แล้วมันก็จะไม่กลับไปเป็นน้ำมันอีกนะ เพราะว่าเราใส่ไอตัวนี้ไปแล้วยุโกะตัวนี้นะคะ ก็ถ้าไงก็อย่าเอาไปทิ้งกันเลยดีกว่าค่ะโอเคนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไอ้ตัวนี้ อันนี้คือน้ำมันเศษๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่ะทิ้งไปไซโยนาระ bye bye นะจ๊ะ เจอกันเมื่อชาติต้องการนะจ๊ะ จบค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะกับประสิทธิภาพของตัว สารที่ทำให้น้ำมันแข็งตัวนะคะ อย่าง powerful buriko เอ้ยไม่ใช่ buriko powerful yuko นะคะถ้าไงก็เพื่อนๆคะเรามาร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ก่อนเทน้ำมันที่เราใช้ทอดเนี่ยไปทิ้งนะคะ เราใส่ตัวสารที่ทำให้น้ำมันแข็งตัวก่อนนะคะ แล้วก็ไปทิ้งนะคะสำหรับคนที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต่างประเทศมีบ้างไหม ประเทศไหนมีบ้างเม้นกันมานะคะ ทุกคนจะได้ทราบนะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อเกี่ยวกับคนอื่นบันเดโซเรได้ว่ามาตาไอมาโชนี้คลิปนี้ซ้ำนี้เด้อแล้วพบกันใหม่ฟ้าจังมีความสุขหลายหลายจะเป็นตุ๊ดจบปะจุบุจุบุยศชา